คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็นสีขาว เพื่อนๆที่มีผมหงอกโปรดหยุดฟัง ได้ยินว่าชาที่บ้านคุณดื่มแล้วทำให้ผมดำได้จริงหรือ
จริงค่ะ และยิ่งมีผมหงอกมาก ผลลัพธ์ยิ่งดีขึ้น
งั้นขอ3ห่อ
3ห่อจะใช้หมดเหรอ แม้ว่าคุณจะมีผมหงอกทั้งหัวก็ใช้ไม่หมดหรอก ลองเอากลับไป1ห่อไปลองที่บ้านก่อน พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ วิธีของฉัน คุณต้องลองด้วยตัวเองถึงจะรู้ ทุกคนที่มีผมหงอก ฉันให้คุณรับฟรีถุงนี้ ให้คุณใช้ก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน ให้คุณนำกลับไปใช้ต่อเนื่อง ถ้ารากผมยังมีผมหงอกอยู่ ฉันไม่เอาเงินสักบาท วันนี้ฉันท้าทายทั่วอินเทอร์เน็ต ท้าทายให้ผมหงอกของคุณหายไปหมด
ตั้งแต่ซื้อให้แม่ เธอยังแนะนำให้เพื่อนสนิท บอกว่าดีมาก
ถ้าผมดำแล้วก็ไม่ต้องใช้ต่อ วิธีของฉันนี้ยิ่งผมหงอกมากผลลัพธ์ยิ่งดี ยิ่งอายุมากผลลัพธ์ยิ่งดี แบบนี้อย่าดื่มเยอะเกินไป กลัวว่าผมดำจะยาวเร็วเกินไป
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าผมหงอกเยอะก็แค่ถึงนี้ ถ้าฉันแก้ปัญหาผมหงอกของคุณไม่ได้ ยินดีให้คุณมาจำหา
ผมหงอกเต็มหัวเลยใช้ได้ไหม
สบายใจได้ใช้ได้ คุณก็แค่ชงวันละห่อ ถ้าผมดำไม่ได้ ฉันไม่เอาเงินสักบาท
ไม่นึกว่าจะมีของวิเศษแบบนี้ ดื่มที่บ้าน ดูสิตอนนี้ผมฉันดำหมดแล้ว
ยังไงก็ตามถ้าเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ก็ทิ้งไป คืนเงินเต็มจำนวน ดังนั้นฉันก็ไม่กังวล
คุณรู้ไหมว่าดื่มชาโกหยางเฮยฟางมากๆแล้วร่างกายจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ฉันก็ได้รับคำแนะนำจากครูแพทย์แผนจีน นี่แหละ ใช้สูตรสมุนไพร10 ชนิด ผ่านการคั่วด้วยมือของครูผู้เชี่ยวชาญ ดื่มวันละแก้ว ผลลัพธ์คุณเห็นเอง โดยเฉพาะคนที่มีผมหงอกเยอะ นอนไม่หลับ ผมร่วงหนัก แค่ดื่มชาโกหยางเฮยฟางนี้ สามารถปรับปรุงสภาพผมหงอกได้ ใช้ครั้งละ1ห่อใส่ในแก้ว เติมน้ำร้อนพอประมาณแล้วดื่มได้เลย ดื่มแล้วรู้สึกเบาสบายทั้งตัว มีส่วนผสมของสมุนไพรหลายชนิด เช่นเก๊กฮวย โกจิเบอรี่ งาดำ ถั่วดำ ดื่มมากๆดีต่อสุขภาพจริงๆ วันนี้เจ้านายเราให้สิทธิพิเศษ จากที่เคยซื้อ1ห่อตอนนี้ได้2ห่อใหญ่ ให้พ่อแม่หรือดื่มเองก็เหมาะมาก รีบคลิกด้านล่างเพื่อดูรายละเอียดและซื้อเลย